รีบมาส่องลุ้นความเฮงไวเลยฮายอาภาพรให้เลขลุงคนงานรวยสิบสองล้านหลังถือศีลวัดป่าดังงวดนี้จัดมาสามตัวใครทุกข์ให้โชคฮายอาภาพรมาแจกโชคในรายการแฉล่าสุดพร้อมเผยงวดล่าสุดถูกหวยสามสิบกว่าใบแต่ย่าถามว่าซื้อเท่าไหร่แต่ได้กำไรสิบงวดที่ผ่านมาไม่ถูกอยู่สามงวดมดดำคชาภายกให้คนดวงเฮงเลยว่าพี่ฮายจะมีเซนส์ไปทำบุญด้วยกันเขาจะบอกเลขให้ไปซื้อหวยแต่ฉันไม่ซื้อลูกน้องซื้อแล้วถูกฮายกล่าวว่าจะบอกเลขมดเลขนี้น่าจะมานะเซนบอกมันจะบอกเองต้องเป็นเลขพญานาคใช่มดดำเล่าว่าเขาจะบอกว่าให้ลูกน้องทุกสุดไปซื้อเลขตอนนั้นเจ็ดสิบสามปึกใหญ่อายุพ่อเขาป่วยได้มาเกือบสองแสนไปรักษาพ่อเขาเลยตอนนั้นไฮบอกด้วยว่าต้องไปวัดหรือไปพญานาคพญาศรีสัตนาคราชซื้อที่ไรก็ถูกทุกทีจุดธูปออกตรงเป๊ะพี่สาวสร้างบ้านไปวัดที่มีพญานาคได้เงินให้พี่สาวสามแสนเขาได้ตรงนี้ไปสี่แสนส่วนที่ไปแล้วตักสิริพรเอามาโพสต์เราเป็นคนหยิบธูปแล้วจุดเต็มๆเลยเด็กที่ไปรวยคนละ สองถึงสามแสนลูกทุ่งดังบอกอีกว่าวัดป่าภูทับเบิกเพชรบูรณ์ไปถือศีลไปทีไรจุดธูปออกทุกทีหรือจุดธูปที่บ้านก็ออกสามตัวหน้าเราก็ถูกแปลกงงตัวเองเหมือนกันมดดำถามว่าล่าสุดไปจุดธูปวัดนี้มาได้เลขหนึ่งสี่เก้าไฮบอกว่าชอบเลขนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีก็เป็นเลขบ้านเลขท้ายบัตรประชาชนเดือนนี้เดือนเกิดเราด้วยเดือนนี้หวยออกสามรอบหนึ่ง หนึ่ง หก สาม หนึ่งฉันเกิดวันที่ยี่สิบเก้างวดนี้เลขเดิมจะมามดดำบอกตัวเองชอบเลขเก้าสี่หนึ่งโดยเมื่องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบหกมีลุงคนงานวัดป่าภูทับเบิกถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสิบสองล้านไฮเผยด้วยว่าลุงคนนั้นเขาขอฉันวันนั้นฉันไปลุงถามเลขอะไรบอกลุงไปดูที่ธูปแล้วลุงก็ถูกด้วยลุงอยู่มาตั้งแต่สร้างวัดสมควรได้มากๆบุญของเขา